สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆย้อนไปในปีหกสองครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ฮือฮากันมากครับในปีหกสองครับ เขาว่ากันว่า เหรียญเหรียญนี้ในปีหกสองเป็นเหรียญที่มีชีวิต มีชีวิตจริงหรือไม่จริงเรามารับชมกันในคลิปนี้ครับ หลวงปู่เฮง ปภาโสครับวัดสะตอน้อยครับปีหกสองครับทุกคนด้านหลังเป็นมังกรชื่อรุ่น เฮงเฮงเฮงมังกรนครสวรรค์ นะครับหรือเรียกกันว่ารุ่นมังกรสวรรค์ ไม่ผิดครับ เรามาดูหลายเนื้อนะครับหลายการลงยาหลายแบบ นะครับเรามาดูเหรียญแรกกันเลยแล้วกัน นะครับเหรียญแรกก็จะเป็น นี่ครับทุกคนครับ ก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับหรือทองฝาบาทนะครับหน้ากากชนวนทุกคน นี่ขนาดไม่ส่องนะครับ นี่งานหน้ากากครับ นี่ขนาดไม่ส่องนะครับแล้วดูด้านหลังครับทุกคน มังกรนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ สวยเดิมอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นเนื้อซาตินนี่โคตรสวย นะครับเหรียญรุ่นนี้ประกอบไปด้วยหลายโค้ดนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ดดอกบัว นะครับโค้ดใบไม้นะครับโอ้หลายโค้ดมากครับ แต่ละโค้ดนี่มันแตกต่างกันนะครับที่มาแตกต่างกันชัดเจนครับเรามาส่องกันดูเลยครับนี่คืองานหน้ากากครับ ทุกคนครับ นี่เพื่อนๆดูครับ เป็นไงบ้างครับ นี่ นี่คืองานหน้ากากนะครับ โอ้โหแล้วเพื่อนๆดูมังกรด้านหลังครับ นี่ทุกคน เนียนไหมเพื่อนๆว่า นี่ครับนี่ตัวเอ่อองค์นี้เป็นโค้ดดอกบัวนะครับ นี่ครับทุกคนครับ ดูอักขระครับ ผ่านมาสามปีนะครับนี่คือขอบครับ ผิวเริ่มเพี้ยนๆกลับๆแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ โอ้โหผ่านไปเหรียญแรกทุกคนเป็นไงบ้างครับ มีเก็บกันแล้วหรือยังครับปีหกสองตอนนั้นลุ้นมาลุ้นละสามร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ ต่อไปทุกคนไม่ต้องเสียเวลาครับ เนื้อทองแดงเพียวๆผิวไฟทุกคน โอ้โหผิวไฟหรือผิวกระจกนี่แหละครับดูครับ นี่เห็นไหมครับ เหรียญเหรียญนี้ตอกโค้ดฮอนกฮูกครับตอกโค้ดเฮงครับ เพื่อนเพื่อนดูมังกรครับดูเกล็ดมังกรช้าๆชัดๆตามผมมาเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวขอส่องแบบเนียนๆหน่อยทุกคน ขอแบบเต็มจอหน่อย นี่ครับ โอ้โหมังกรอ่อนช้อยมากทุกคน นี่ไม่ให้เก็บยังไงไหวอะทุกคน นี่ เพื่อนๆดูครับ นี่คือเหรียญมีชีวิตทั้งสองหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกร หรือว่าหลวงพ่อเองนะครับดูการแกะแม่พิมพ์ครับ โอ้โหต้องยกยอผู้สร้างเลยครับ ผมจะบอกเลย ในปีหกสองเนี่ย ผมว่าเหรียญนี้สุดที่สุดแล้วครับ ไอ้เรื่องดังไม่ดังไม่รู้นะครับแต่ความเหมือนความมีชีวิต ผมว่าเหรียญนี้อันดับหนึ่งนะครับในปีหกสอง เพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญที่สองครับ อ่าเรามาดูเหรียญที่สามครับเหรียญที่สามเป็นงานทองทิพย์ครับ งานทองทิพย์ลงยาครับ อ่า นี่ครับ นี่คืองานทองทิพย์ลงยา ด้านหลังครับนี่โค้ดดอกบัว นะครับแทบจะไม่ต้องส่องเลยดีกว่าทุกคนแต่เรามาส่องกันดูรายละเอียด ตรงขอบกระหนกกันบ้างนะทุกคน นี่ เพื่อนๆพี่ๆคิดว่าไงครับ การออกแบบเขาเรียบง่ายมากนะครับ balance กับเหรียญโอเคเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ โอ้โหแล้วเหมือนมากครับ โอ้โห ดูมังกรในมิติตะแคงนะครับทุกคนนี่ เพื่อนๆดูมังกรในมิติตะแคงนะครับ นี่ดูด้านข้างครับ นี่ดูฝั่งนี้อีกทุกคน นี่เพื่อนๆดูความนูนของมังกรครับ โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปเห็นเด่นชัดอีกทีหนึ่งในเหรียญซาตินนะ ทุกคน อ่ะ ผ่านไปนะครับต่อไป เหรียญนี้ครับเป็นเหรียญทองชิปเปลือยนะครับหรือทองฝาบาทหรืออะไรก็แล้วแต่เปลือยแต่หน้ากากมันหลุดทุกคน นี่ผมจะให้ดูนะครับ หน้ากากก็เป็นกาว ไอ้นี่แหละครับกาว กาวไฟฟ้านะครับกาว กาวเป็นหลอดนะครับนี่ครับ อ่าเรามาดูงานที่ติดหน้ากากนะครับดูกาวแล้วกันเป็นความรู้แล้วกันนี่เห็นไหมครับกาวที่เขาติดหน้ากากนะทุกคน นี่ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ แตกต่างกันตรงแค่กาวมันหลุดทุกคนผ่านกาลเวลากาวมันแห้งกาวมันกรอบ โอ้โหมังกรเพื่อนๆดูปากครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปส่องกันเหรียญซาตินนะทุกคนเหรียญนี้ต่อโคดบัวเหมือนกันครับ นี่เห็นไหม เห็นเปล่า นี่ครับ สนใจเหรียญไหนทักมาได้นะครับ สตาร์ทที่สามร้อยห้าสิบนะครับ ผมจะให้ราคาลุ้นในสมัยอดีตไม่ได้นะทุกคนบอกกันก่อน นะครับนี่ก็เป็นเหรียญทองแดงลงยาชมพูหวานแหววครับ นี่ นี่ตรงนี้โค้ดดาวเห็นไหมทุกคน เห็นไหมครับมันจะมีโค้ดเฮงโค้ดดอกบัวโค้ดดาวเดี๋ยวมันจะมีโค้ดใบไม้ทุกคน นี่นี่โค้ดดาวนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเหรียญนี้นะครับสวยจริงหรือเปล่าครับโอ้โห มังกรนี่สวยมากครับหลวงปู่เฮงก็มีชีวิตมากทุกคนดูการลงยาครับ ดูการลงยา เหรียญนี้ผลิตปีหกสองนะทุกคน ออกมาไม่ถึงเดือนสรุปว่าหมดครับ เกลี้ยง นะครับอ่าดูกันชัดๆครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ทักทายกันได้นะครับ โคตรสวยนี่เป็นโคตรดาว นะครับ ต่อไปเหรียญที่หกครับทุกคน เราจะเข้าไปในเนื้ออัปปาก้าครับ นี่คือเนื้ออัปปาก้าน้องจากเนื้อเงินนะครับแต่คล้ายเนื้อเงินมากทุกคนอัปปาก้าลงยาจีวร ลงยากรอบขอบกระหนกแดงทุกคน ด้านหลังเป็นโค้ดอะไรครับนี่เห็นไหมครับเป็นโค้ดใบไม้ครับทุกคน นี่ ใบโพนะครับใบโพนั่นแหละผมเรียกใบไม้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆดูความคมชัดของยันครับ ความคมชัดของยันครับ ดูให้ดีครับอักขระดูหางมังกรแล้วกันดูหางดูเกล็ดดูเล็บมังกรนะครับด้านหน้าไม่ต้องดูครับ หลวงพ่อแกมีชีวิตอยู่แล้วครับนี่เรามาดูงานมังกรครับ คือโอ้โหผู้สร้างชุดนี้นะ ผมจะบอกเลยการแกะบล็อกเนี่ยโคตรเนียนนะ มันไม่ใช่กิ้งกือนะครับมันคือมังกรทุกคน มองยังไงก็ไม่เป็นกิ้งกือครับดูความคมครับ ดูความคมเอาเองทุกคน นี่เหรียญอัปปาก้านี่เวลาส่องค่อนข้างจะชัดมากทุกคนนี่ นี่ดูเอาเองครับ นี่ครับ นี่หลวงปู่ท่านยิ้มหรือท่านโกรธดูเอาเองครับ นี่ นี่ทุกคน เพื่อนเพื่อนดูความใส่ใจของนักสร้างรุ่นนี้นะครับผมไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะทุกคน ผมก็ไปลุ้นมาสามร้อยห้าสิบเหมือนกัน นะครับแต่เนื่องด้วยความสวยทุกคน ความสวยนะครับใครเทขายรุ่นนี้นะ ถ้าต่ำกว่าราคาจองนะราคาองค์หนึ่งละร้อยแบบเนี้ยเอามาให้ผมนะ ผมรับซื้อหมดนะครับ ถ้าใครขายขายองค์ละร้อยนะแต่สำหรับผมใครมาขอซื้อผมเนี่ยผมเช่ามาสามร้อยห้าสิบนะครับอย่างน้อยต้องสตาร์ทที่สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าร้อยไปนู่นแหละแต่ถ้าใครคิดว่า นะครับเอาไปแล้ว ไม่มีราคาเอาไปแล้วพระไม่ดังมาเทขายผมองค์ละร้อยผมรับซื้อครับ นี่นี่เนื้ออัปปาก้านะทุกคน นี่เนื้ออัปปาก้าครับ อัปปาก้าลงยาครับอ่ะต่อไปครับมาดูทองแดงมันปูบ้างทุกคน นี่คือเหรียญทองแดงมันปูทุกคนวัดสะตอน้อยโอ้โหขนาดมันปูผิวยังเป็นกระจกเลยทุกคน นี่ ดูครับ เห็นไหมครับ โอ้โหแล้วมังกรมีชีวิตทุกตัวนะครับนี่เป็นโค้ดดาวนะทุกคน นี่เป็นโค้ดดาวห้าแฉก นะครับนี่ ผิวเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับทุกคนผ่านมาสามปีเห็นไหมครับ ผิวเริ่มเปลี่ยนนะครับผิวเริ่มเปลี่ยน ขนาดอยู่ใน ซองนะทุกคนนี่ผมเพิ่งแกะซองวันนี้วันแรกนะครับ แล้วมานั่งส่องดู นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่ มันปูเริ่มหายแล้วนะครับ นี่ทุกคน เออเพื่อนๆดูสิครับ เพื่อนๆดูเอาเองสิครับ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหนำเสนออย่างแรงเลยผมนะครับ อ่ะต่อไปมาดูงานหน้ากากหน้าหลังบ้างครับ นี่ก็เป็นเนื้อทองแดง ผิวไฟครับแต่มีหน้ากากทองทิพย์ นะครับด้านหลังหน้ากากมังกรครับอ่านี่งานหน้ากากนะทุกคนหน้ากากหน้าหน้ากากหลังนะครับโค้ดดาวครับมาดูงานหน้ากากครับขนาดหน้ากากก็เป๊ะนะทุกคนนี่ หน้ากากก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนียนกริบ นี่เพื่อนๆดูเกล็ดมังกรในงานหน้ากากสิครับ นี่ เพื่อนๆดูสิครับ กริบแค่ไหนอ่ะทุกคนเอาดูกันเอาเอง ไม่ชี้นำไม่บอกไม่กล่าวนะทุกคน นี่ โอ้โห สุดกว่านี้มีอีกไหมทุกคน ไม่ได้แกล้งโม้นะครับ ผู้สร้างครับถ้าท่านมาเห็นคลิปคลิปนี้ ท่านจงภูมิใจนะครับในปีหกสองท่านทำเหรียญได้ ขนาดนี้ผมจะบอกเลยผมคนหนึ่งก็ชอบ นะครับนี่ผมเช่ามาในราคารุ่นละสามร้อยห้าสิบผมมีเป็นสิบเลยนะครับแต่เนื้อมันซ้ำนะครับนี่ผมวันนี้ที่รีวิวนะครับก็คือรีวิวเนื้อที่ไม่ซ้ำ นะครับเรามาดูต่อไปอัปปาก้าอีกครับ อัปปาก้าเราส่องไปแล้วเนาะแต่ว่าเราจะให้ดูซ้ำกันอีกครั้งนะทุกคน นี่ลงยาฟ้านะครับลงยาฟ้า นี่ด้านหลังครับนี่ต่อโค้ดใบโพด้านฝั่งซ้ายมือ นะครับต่อคนละที่กันนะครับ นี่เพื่อนๆดูมิติเล็บครับนี่ครับ นี่เพื่อนๆคิดว่าชัดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวไปดูเนื้อซาตินนะทุกคน เดี๋ยวไปดูเนื้อซาตินนะ โคตรชัดกว่านี้ใครมีเหรียญนะครับผมจะบอกเลยส่องเหรียญแบบนี้ส่องกันตาแฉะเลยครับ นี่ครับ แล้วเหรียญมันเล่นแสงด้วยนะทุกคนไม่ได้ธรรมดานะครับมันมาแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้ไปขัดเงานะ นี่ เหรียญมันกระพริบกระพริบกระพริบเล่นแสงนะทุกคนนี่ นี่ดูไหมครับเห็นไหมครับน้ำทองเริ่มมีแล้วนะครับเหรียญนี้ครับ อาปาก้าก็จริงเลยครับแต่สีมันกลับแล้วทุกคน นี่ ดูกันอีกครั้งทุกคนอาปาก้าครับ ลงยาครับ ต่อไปเรามาดูงานอัปปาก้าเพียวๆกันบ้างทุกคน งานอัปปาก้าเพียวๆนี่มันจะตอกโค้ดไว้ด้านหน้าทุกคน นี่ครับ ตอนแรกตกใจว่าเนื้อเงินนะครับด้านหลังจะไม่ตอกอะไรนะครับจะมาตอกเลขสามไว้ด้านหน้า เลขสามนี่ก็คือหมายเลขเหรียญนะครับนี่แล้วมาตอกใบโพไว้ด้านหน้านะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าเพียวนะครับ นี่ทุกคนอัปปาก้าเพียวๆไม่มีการลงยา เป็นลงก็แค่เนื้อเงินเลยครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ เรามาดูเหรียญสุดท้ายความคมชัดของเหรียญนี้นะครับ นี่ก็คือเหรียญเนื้อทองแดงซาตินทุกคน หน้ากาก นะครับหน้ากากทองทิพย์แต่เรามาอยากผมอยากนำเสนอด้านหลังครับ ด้านหลังตอกโค้ดหยินหยางทุกคนงานซาตินจะตอกหยินหยางแบบนี้ นะครับนี่คืองานซาติน นะครับรายละเอียดเรามาดูกันนะครับมังกรมันจะชัดแค่ไหน นี่เพื่อนๆ นี่เพื่อนๆสิ่งที่อยากให้เห็น นี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นครับ นี่เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะขยายอีกนะครับ นี่ เพื่อนๆคิดว่าเป็นไงบ้างครับ สำหรับในปีหกสองราคาสามร้อยห้าสิบทุกคน อืมโอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าท่านใดสนใจมีแบ่งปันให้ครับ ถ้าราคาราคาต่ำกว่าราคาที่ผมไปลุ้นมาผมไม่ขายครับคุยกันตรงๆผมเก็บไว้ครับผมเก็บมาได้สามปีแล้วครับเก็บต่อไปก็ไม่ใช่ปัญหามันครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับมีแบ่งให้บางเหรียญนะครับให้ไม่ได้ทุกเหรียญครับสตาร์ทที่สามร้อยห้าสิบบาทครับอย่าลืมครับถ้าชอบใจในการรีวิวพระเครื่องแบบบ้านๆนะครับไม่ตัดต่อฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ